อันนี้เป็นการ เอาน้ำแข็ง นะครับที่เกาะจากรถออกนะครับ ดูซะก่อนดูมันเกาะนะครับนี่ ครับที่ผมทิ้งนี่นะเศษน้ำแข็งเท่านั้นเลย ดูครับกำลังจะงัดน้ำแข็งเป็นก้อนเลยนะครับนี่ ครับ ยังไม่หมดครับพี่น้อง ดูครับนี่ต้องแกะอย่างนี้ทุกวันนะครับนั่น ดูมันลง
ขโมย
ไม่ใช่ก็ที่ไว้ส่งลูกแล้วไอ้
ได้ครับพี่น้อง
เก็บไว้อันเดียวกันหรือเปล่า
ตัวหนึ่งสตาร์ทตัวหนึ่งล็อก
อ๋อ
สวัสดีครับมาดูนี่ครับเอ้มาดูนี่ครับ
ยกออกให้เลยแล้วครับ
นี่ครับโอ้โหหนาแค่ไหนอ้าวแตกหายแล้ว โอ้โหพี่น้องดูนี่พี่น้องหลังคารถโอ้โห
ยก
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเคลือบด้วยน้ำแข็งครับโอ้โห นี่ให้ดูเลยเนี่ยโอ้โหนี่
เป็นไงครับ
หาย นี่ไม่ใช่ นี่ดูโอ้โหนี่โอ้โห
โอ้
นึกว่ากระจกครับตอนแรก
น้ำแข็งจะไปซื้อทำไมน้ำแข็งอ่ะซื้อทำไม
นี่น้ำแข็งโอ้โหเป็น
อยากได้น้ำ
อ่าฮะ
แผ่นเป็นแผ่นเลย
อยากได้น้ำแข็งกินใช่ไหม อยากได้น้ำแข็งกินนี่
ยกออกแล้วครับ
เป็นไง
โอ้นี่ดูกระจกครับจะทุบให้ดูกระจก
นี่ครับดู
นี่ยกให้ดูเลยนี่
นี่ยกให้ดูเลยนี่นี่
นี่เป็นแผงๆนี่นี่โอ้โหไอ้ที่ก้อนใหญ่เลยเว้ย
นี่
นี่นี่นี่
ดูกระจกนี่กระจกโอ้ยกระจกหายเอาคุยเข้าเครื่องละ
หักไปด้านนี้แล้วครับ โอ้นี่ครับมันหนามาก ให้เราก็นึกว่ากระจกครับตอนนี้ นี่คือน้ำแข็งนะครับนี่ครับ
พี่ถ่ายข้างหลังนะต้นไม้ต้นไม้ แม่ชนิก
อันนี้แม่คะนิ้งครับคนไทยอยากดูนักอยากดูหนาที่นี่มันหนาวครับ
นี่ต้องให้ดูนี่
สงกรานต์มาดูนี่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 
เดี๋ยว
นี่ครับ
ทำกันอ้าวแตก
นี่ดูดิโอ้โห
ลบทั้งก้อนเลยเอาลงเลยครับเอาลงเลยเอาฝาลงเลยเอากระโปรงลงเลย
เอากระโปรงลงเอากระโปรงลงดิ
ฮะ
เอาฝาลงเลย
น้ำแข็งมันอยู่ข้างในเหรอ
เป็นไรเดี๋ยวมันไปเอง
ดึงออก เดี๋ยวเราแตกเสีย <laughs> ยกออกให้หน่อยโอเคปิด ป้องโอเค เอายกแผ่นหน้ารถทิ้งไปเลยครับนี่ ที่มันเกาะหน้ารถ
ดูกระจกครับยังไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวกำลังวอร์มเครื่อง
งัดออกเป็นแผ่นนะครับ
นี่นะครับ
โอ้เห็นแล้วมัน นี่ นี่นี่นี่เป็นไง
นี่ครับ โยนเป็นกระจกเลยครับนี่ <laughs> ให้เราก็นึกกระจกครับ ขอบคุณมากครับพี่น้องโอ้โหงั้นสตาร์ทไปทำงานไม่ได้นะเนี่ย
นี่ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
นี่มาดูเชียงคำเนี่ยเชียงคำไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อเดี๋ยวครับมาดูป้ายเชียงคำครับ นี่ป้าย
โดนเคลือบแล้ว
ตอนนี้โดนน้ำแข็งครับเคลือบด้วยน้ำแข็ง
หมาเป็นนิ้ว ดู นี่แค่ข้างหน้านี่
นี่
เกือบนิ้วเลยเห็นไหม
ดูเริ่ม
อืม
เ
โอ้อร่อยครับโอ้โหอร่อยครับ กินได้กินได้กินได้เอาเฮลซ์บลูบอยมาราดเลย
กินได้
นี่นี่
โคตรเย็น
นี่
โอ้โหครับพี่น้อง อร่อยครับ เดี๋ยวเรากำลังจะละลายน้ำแข็งครับ
อ้าวแล้วเตรียมไหม
โอ้โห ดูครับดูต่อยกระจกอันนี้หน่อยครับผม
เดี๋ยวจะแรกล่าจากต้นไม้หน่อยเด้อ
อันนี้ต่อย กระจกให้ดูหน่อยครับ
ไหน
เพราะว่ากระจกลงแล้วครับต่อยแล้วครับต่อยด้านโน้นมา
โอ้นี่ อาจารย์ผมกัน เอาลงแน่นะ
เอาลงเลยครับ
นี่หนึ่งสองสาม
เฮ้ยต่อยไปดูสิเฮ้ยต่อยไปดูสิหนึ่งสองสาม
โอ้เป็นอย่างนี้เลยว่ะ สุดยอด ดับไปเลยอ่ะ โคตรแข็งเลย
อันนี้ก็เหลือกระจกอันนี้ครับ
นี่นี่นี่
ขึ้นมา
น่าจะขึ้นด้านนี้
นี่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 
โอ้ยมันไม่ขึ้นพี่ต้องมีเล็บด้วย
ไม่ขึ้นต้อง ระวังนิ้วเล็บนิ้วหักเนี่ย อันนี้ต้องละลาย
นี่เริ่มเย็นขึ้นแล้ว โอ้มันจะออกแล้วเนี่ย
ใกล้ออกแล้วครับ
เพราะมันเริ่มอุ่นแล้วไง
อ่าฮะ
กระจกนะกระจกออกแล้ว
ยอกย้อย
กระจกเริ่มออกแล้ว
อ่าฮะ
ออกแล้วก็เป็นแสงนะครับ
โอ้โห นี่ครับเราเคลือบกระจกครับโอ้โห แกะกันแบบเห็นๆครับ นี่ครับอากาศหนาว
เฮ้ยเหมือนกระจกมากนะเนี่ย
อ่าฮะ
นะ
ครับผมมันใสเลย โอเคครับพี่น้องแล้วเจอกันใหม่ครับผม
เจอกันไหนเจอกันไหน